สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ช่อง เจ็ดหนึ่งพาเพลินนะครับ ผมจะมารีวิวเลยครับ นี่นะครับ หมูแดดเดียวของพี่นุ้ยพี่จก60นะครับ ดูนะครับ
Oh no! Wow!
เราก็จะทำการ จุดไฟนะครับ ใส่เนยครับผม ครับ หมู ซีนมาอย่างดีนะครับ กลิ้งเนยครับให้ทั่ว เพื่อไม่ให้มันติดนะฮะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ใส่เลย หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับใส่เลย เรากินแบบพรีเมียมนะครับ คอนเซ็ปต์ก็คือเนื้อ ดีหมูดีนะครับของพี่นุ้ย เดี๋ยวผมขึ้น เบอร์โทรกับชื่อเฟซแล้วก็ ID Line ไว้ตอนช่วงท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ฟังเสียง ของหมูแดดเดียวนะฮะ นี่ครับ สีสัน
ว้าว
น่ากินขนาดไหนครับผม กลับมาพบกันนะครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าการมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง กินแบบ อันนี้คือไม่ใช้ ส้อมนะฮะ ต้องบอกว่าหมูนะครับ เหนียว เหนียวคือไม่ใช่เคี้ยวไม่ออกฮะคือมีความเหนียวแน่น แล้ว ในส่วนของผมเนี่ย ที่ย่างเนยเนี่ยมันกลิ่นเนยมันหอมนะครับ ทำให้แบบ กำลังดีนะครับ คือถ้าคนชอบหมูที่เป็นรสมีรสชาติเนี่ยต้องอันนี้เลยนะครับแทบจะ ไม่ต้องจิ้มซอสเลย แต่ถ้าเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็จะตัดนะฮะ มีความเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดหรือไม่ก็เป็นกระเทียมนะฮะ ต้องบอกเลยครับว่า ของมันต้องมีจริงๆนะครับ เป็น อีกหนึ่งเมนูนะครับที่แนะนำ หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวของพี่นุ้ยพี่จะกอ60นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงขอรีวิวแค่นี้เพราะว่าขอตัวไปกินก่อนครับสวัสดีครับ